คุณผู้ชมปิดท้ายช่วงนี้นะคะ พามาดูความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรไทยกันบ้างนะคะกำลังพูดถึงเรื่องของปุ๋ยค่ะล่าสุดมีการจัดแคมเปญนะคะ คืนกำไรให้กับเกษตรกรด้วยค่ะกำลังพูดถึงบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนนะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมีรายใหญ่ของประเทศไทยค่ะ ผลิตมามากกว่า 50 ปีแล้วคุณผู้ชมคะ และก็บริษัทยันมา SP จำกัดนะคะ ผู้นำเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรในประเทศไทย ผนึกกำลังการนำจุดเด่นของทั้งสองบริษัท ร่วมกันทำแปลงทดลองสาธิต เพื่อลดต้นทุนและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รวมไปถึงสนับสนุนและพัฒนาองค์ความรู้ ด้านวิชาการและเทคโนโลยีทางการเกษตรใหม่ๆ แก่เกษตรกรนะคะ ทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน พร้อมกับจัดแคมเปญนะคะ ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวยค่ะ คืนกำไรให้กับเกษตรกรไทยรวมมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีการจับรางวัลครั้งใหญ่ครั้งแรก ณ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน ศูนย์นครหลวงค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณสุภสิทธิ์เอี่ยมเจริญในอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ รวมไปถึงผู้แทนจากสื่อมวลชน เกษตรกร และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมคะจะมีการจับรางวัลสร้อยคอทองคำรายเดือน จนถึงเดือนมกราคมปี 2567 นะคะ และก็จะมีการจับรางวัลใหญ่ครั้งที่ 2 ค่ะ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ค่ะ
ปีนี้ครบรอบ 50 ปีของการดำเนินกิจการของบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน เราก็อยากตอบแทนให้กับเกษตรกรไทย ซึ่งร่วมเดินทางมากับเราตลอดระยะเวลายาวนาน 50 ปีนี้ โดยการสมนาคุณกับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน จัดรายการสแกนแล้วรวยขึ้น เพื่อให้เกษตรกรไทยได้มีส่วนร่วมเฉลิมฉลองไปกับเรา และในครั้งนี้เองเราก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร บริษัทยันมา SP แห่งประเทศไทยจำกัด ซึ่งมอบรางวัลบางส่วนให้กับเราในการแจกจ่ายให้กับเกษตรกรไทย รางวัลใหญ่ก็มีหลายรางวัลอยู่นะครับ มีทั้งรถไถ รถกระบะสร้อยคอทองคำซึ่งส่วนเหล่านี้เนี่ยมูลค่าทั้งหมดก็เป็นมูลค่า 50 ล้านบาท เท่ากับอายุของบริษัทของเรา ซึ่งครบรอบ 50 ปีในปีนี้ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมแคมเปญดีๆ ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวยค่ะ